คุณผู้ชมค่ะวันนี้กุ๊กกิ๊กแล้วก็พี่ๆกลุ่มศิลปินพื้นบ้านวันนี้มาจากคณะวงนิลนาฏกรจากจังหวัดนครราชสีมานะคะเรามาร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาสรรหาของดีของเด่นของฝากประจำจังหวัดค่ะนำเอาไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์วันนี้เราจะไปกันที่ศูนย์พักคอยวัดสิงห์นะคะในเขตจอมทองนะคะแล้วก็เพื่อที่จะนำไปมอบให้กับคุณหมอคุณพยาบาลด่านหน้าที่ตอนนี้ทำงานกันหนักมากเติมพลังให้กับพวกเขาในการสู้กับโควิด สิบเก้า นะคะภายใต้โครงการศิลปินไทยคิดดีทำดีถวายในหลวงรัชกาลที่ สิบ นั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะของฝากส่วนหนึ่งเราแบ่งมาไว้ที่นี่เลยตู้ปันสุขของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังนี้เราพยายามส่งเสริมนะคะให้คนไทยคิดดีทำดีมีจิตสำนึกที่ดีต่อสังคมนะคะและที่สำคัญยังเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ด้วยค่ะ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมและสนับสนุนให้คนไทยมีจิตสำนึกและค่านิยมที่ดีงามและไม่เพิกเฉยต่อการช่วยเหลือสังคมค่ะ